สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกรุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สามร้อยสามสิบสอง แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ อย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระสวยๆมาฝากมากมายเลยค่ะ แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชมไปดูกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญรัชกาลที่หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนื้อทองแดง รมดำ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วัดท่าซุงปลุกเสก สภาพสวย น่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญรัชกาลที่หนึ่งนะคะ เนื้อทองแดงรมดำเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกรุวัดพับ กรุงเทพ เนื้อผง พิมพ์ตุ๊กตาเล็ก สภาพสวยหายาก หายาก น่าเก็บ น่าสะสมค่ะ ก็ไม่ค่อยจะเจอแล้วนะคะสำหรับพระกุนะคะ ค่ะสำหรับพระกุวัดพับนะคะ สภาพสวยหายากองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระศิวลีเนื้อดินหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สภาพสวย สภาพสวยน่าเก็บน่าสะสมค่ะ ทำมาค้าขายร่ำรวยนะคะสำหรับพระศิวลีนะคะ ค่ะสำหรับพระศิวลีเนื้อดินหลวงพ่อกวยนะคะ สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อย ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนื้ออัลปาก้า พิมพ์คอแอล บรรจุกิ่ง สภาพสวย สภาพสวยนะคะ เดิมๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้ สำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะเนื้ออันปาก้าพิมพ์คอแอลองค์นี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะ กิ่งดังถือว่าพระสวยสมบูรณ์ค่ะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อดินหลังรูปถ่ายไม่ทราบวัดสภาพสวยไม่ทราบวัดนะคะน่าเสียดายค่ะถ้าท่านใดทราบก็จัดไปเลยนะคะ มีรูปถ่ายด้านหลังนะคะ สำหรับพระสมเด็จเนื้อดินหลังรูปถ่ายไม่ทราบวัดนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อรุ่งเขาเหล็กวัดบางแหวนจังหวัดชุมพรปีสองพันห้าร้อยรุ่นแรกสภาพสวย สภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับพระผงรูปเหมือนหลวงพ่อรุ่งนะคะเขาเหล็กสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะนะเก็บน่าบูชานะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนนั่งกุมารเนื้อชินหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทสภาพสวยดูง่ายน่าเก็บน่าบูชาค่ะ ดูง่ายนะคะ เก่ามากนะคะสำหรับองค์นี้ สำหรับพระขุนแผนนั่งกุมารเนื้อชินหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระหูยาเนื้อชินเขียวกุวัดพระศรีรัตนะจังหวัดลพบุรีสภาพสวยไขจัดหน้าเก็บหน้าบูชาค่ะ สภาพสวยนะคะ เดี๋ยวนี้พระกุก็ไม่ค่อยเจอนะคะหายากนะคะ ค่ะสำหรับพระหูยาเนื้อชินเขียวกุวัดพระศรีจังหวัดลพบุรีสภาพสวยไขจัดหน้าบูชาองค์นี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยค่ะนะใช้หน้าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จคะแนนหลังพระศิวลีปี สองพันห้าร้อยสิบห้า หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทเนื้อผงน้ำมันสภาพสวยสภาพสวยนะคะถึงจะเป็นพระเนื้อผงแต่พระสวยค่ะ ด้านหลังจะเป็นพระศิวลีนะคะ สำหรับพระสมเด็จคะแนนด้านหลังเป็นศิวลีนะคะหลวงพ่อกวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยค่ะสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินขี่พญาครุฑอุดผงหลวงพ่อโบยวัดมะนาวจังหวัดสุพรรณบุรีสภาพเดิมสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เป็นเนื้อดินนะคะสำหรับองค์นี้ สำหรับพระเนื้อดินขี่พญานาคอุดผงหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นล็อกเก็ตพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ฉากสีดำปลุกเสกพิธีใหญ่สภาพสวยสภาพสวยนะคะแล้วก็ล็อกเก็ตสมบูรณ์นะคะน่าเก็บน่าบูชามากเลยค่ะ ถ้าท่านใดรับไปนำไปเลี่ยมนะคะใส่กรอบสวยๆก็ส่งให้สวยมากเลยนะคะสำหรับล็อกเก็ตสวยๆชิ้นนี้นะคะค่ะสำหรับล็อกเก็ตพระพุทธชินราชนะคะสวยนะคะองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาผงยานวิลาศหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐจังหวัดเพชรบุรีปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เนื้อผงโรยตะไบสภาพสวยสภาพสวยนะคะสวยเดิมค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆสวยๆแบบนี้ ค่ะสำหรับพระปิดตาผงยานวิลาศหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะโรยผงตะไบสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่แปดร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระนางพญาเนื้อดินพิมพ์เข่าตรงกุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกสวยเดิมนะคะน่าเก็บน่าบูชาค่ะ เก่ามากเลยนะคะสำหรับองค์นี้พระในบ้านเลยนะคะค่ะสำหรับพระนางพญาเนื้อดินพิมพ์เข่าตรงกุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระเนื้อดินหลวงปู่ยิ้มพิมพ์ขี่หนุมานวัดเจ้าเจ็ด จังหวัดอยุธยาสภาพสวยสภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะสวยเดิมนะคะ สำหรับพระเนื้อยินหลวงปู่ยิ้มพิมพ์ขี่หนุมานวัดเจ้าเจ็ดนะคะ สภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนั่งบัลลังก์ในหลวงรเก้าเนื้ออัลปาก้า ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สภาพสวย สภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สวยเดิมเลยนะคะสำหรับเหรียญนี้ สวยๆก็ค่อนข้างที่จะหายากแล้วนะคะ เพราะส่วนมากที่เจอก็จะไม่สวยแบบนี้นะคะ ค่ะสำหรับ เหรียญนั่งบัลลังก์ในหลวงรเก้านะคะ สวยเดิมเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะ เหรียญสวยๆเดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหล่อชินราชรุ่งสงครามเกาหลี ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม วัดสุทัศน์กรุงเทพ เนื้อทองผสมสภาพสวย สภาพสวยนะคะ เก่ามากค่ะ สำหรับเหรียญหล่อชินราชรุ่งสงครามเกาหลีนะคะ เหรียญสวยเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่แปดร้อยค่ะ น่าใช้น่าเก็บนะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดหลังหนังสือใหญ่วัดช้างให้ ปี สองพันห้าร้อยห้า เนื้อทองเหลืองรมดำ สภาพสวย สภาพสวยก็น่าเก็บน่าใช้ค่ะ จะเก็บจะใช้จะโชว์ได้หมดเลยนะคะ กับพระสวยๆเดิมๆแบบนี้ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดหลังหนังสือใหญ่วัดช้างให้นะคะ สวยเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ค่ะ เดิมๆเลยนะคะน่าเก็บน่าใช้ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระขุนแผนไข่ผ่าซีกเนื้อดินหลังยันกุทับข้าว จังหวัดสุโขทัย สภาพสวยหายาก หายากนะคะ ไม่ค่อยเจอไม่ค่อยเห็นนะคะ สวยนะคะ ถึงจะเป็นพระเนื้อดินนะคะ แต่พระสวยพระเดิมค่ะ ค่ะสำหรับ พระขุนแผนไข่ผ่าซีกเนื้อดินหลังยันกุทับข้าวนะคะ จังหวัดสุโขทัยสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สามร้อยค่ะน่าเก็บน่าบูชานะคะ เดิมๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นรูปถ่ายหลังพยันหลวงพ่อกวย วัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาท ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด สภาพสวย สภาพสวยก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ ด้านหลังจะเป็นผ้ายันนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอนะคะ ค่อนข้างที่จะหายากนะคะ ส่วนที่ได้มาก็จะเป็นพระบ้านๆพระเก็บนะคะนำมาฝากกันในราคาเบาๆนะคะ ค่ะสำหรับรูปถ่ายหลังพยันหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม จังหวัดชัยนาทสภาพสวยบานนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย ค่ะ น่าใช้น่าเก็บน่าบูชานะคะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ตภาพใหญ่หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีเนื้อผงจุ่มรักสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะเก่ามากเลยนะคะสำหรับองค์นี้ ไหมคะ ค่ะสำหรับพระปิดตาพิมพ์ตภาพใหญ่หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะเนื้อผงจุ่มรักสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระยอดขุนพลหลังยันอาจารย์นำวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงเนื้อดินสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะเก่ามากเลยนะคะพระเก็บพระบ้านๆเลยนะคะสำหรับองค์นี้ ค่ะสำหรับพระยอดขุนพลหลังยันอาจารย์นำวัดดอนศาลาจังหวัดพัทลุงเนื้อดินนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงจิตรดาโครงการหลวงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เนื้อผงปลุกเสกพิธีใหญ่ สภาพสวยสภาพสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะพระสวยพระสมบูรณ์นะคะ เก็บได้เลยนะคะสำหรับตอนนี้นะคะราคาเบาลงนะคะ เก็บได้เก็บเลยนะคะอนาคตแรงนะคะสำหรับพระสวยๆเดิมๆค่ะสำหรับ พระ ผงจิตรดาโครงการหลวงนะคะสภาพสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะพิธีดีพิธีใหญ่นะคะน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระชุดหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก รุ่นคูณทวีทรัพย์เนื้อผงครบชุดกล่องเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะกล่องเดิมๆเลยนะคะสำหรับชุดนี้ของหลวงพ่อคูณก็จะมีด้วยกันสามองค์นะคะเป็นเนื้อผงทั้งสามองค์นะคะเดี๋ยวเรามาชมชัดๆค่ะ ค่ะจะมีด้วยกันทั้งหมดสามพิมพ์นะคะ สวยทุกองค์นะคะสวยสมบูรณ์ทุกองค์เดี๋ยวเรามาชมทีละองค์ค่ะค่ะองค์แรกนะคะ สวยสมบูรณ์นะคะด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ องค์ที่สองจะเป็นพระสมเด็จองค์ใหญ่นะคะสภาพสวยสมบูรณ์ค่ะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อนะคะ สวยค่ะองค์นี้ก็สวยสมบูรณ์ค่ะองค์ที่สามก็จะเป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ สภาพสวยสมบูรณ์นะคะสวยสมบูรณ์ทั้งสามองค์เลยค่ะสำหรับพระชุดหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะคะปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก รุ่นคูณทวีทรัพย์เนื้อผงครบชุดกล่องเดิมชุดนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายในวันนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดห้าทศวรรษหลวงพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนื้อนวะโลหะตอกโค้ดหมายเลข สองหกเจ็ดสอง กล่องเดิมสภาพสวยสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในกันค่ะ อันดับแรกก็จะถอดกล่องออกนะคะก็ด้านในจะเป็นลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะก็จะมีกล่อง เดิมๆเลยนะคะ นะคะพระสวยมากเลยนะคะสภาพก็เดิมๆเลยนะคะ น่าใช้น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดห้าทศวรรษพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะนะคะจังหวัดปัตตานีเนื้อนวะโลหะตอกโค้ดสภาพสวยกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะน่าใช้น่าเก็บนะคะสวยเดิมค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องแล้วเราจะไปเปิดกุพระร่วมกันขอบคุณมากค่ะ